ที่รักจ๋าพี่กับ โอ้โหทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ย ขอจัดหน่อยแล้วกันวันเนี้ย ไม่ไหวด้วย ขอหน่อยแล้วกันแล้วกัน
เสร็จแล้วเหรอคะที่รัก
เฮ้ย พี่กันนี่ พี่เอาชุดครีมมาใส่ทำไมเนี่ย แล้วไม่เรียกผมที่รักได้ยังไง
เมื่อกี้เรายังเอากันอยู่เลยนะน้องโอม
ก็เมื่อกี้ผมนึกว่าพี่เป็นครีมไง
ไม่จริง พี่อะรักโอมและโอมอะก็ต้องรักพี่ และก็ต้องมีพี่คนเดียวเท่านั้น
พี่มาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ผมเป็นผัวครีมนะพี่ผมเป็นน้องเขยพี่นะ
แล้วไงอะ รักพี่เพิ่มอีกคนหนึ่งสิ
พอกันทีพี่ถ้าพี่พูดไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยผมไปแล้ว
เล่นตัวไปเถอะพี่อะจะเอาโอมมาเป็นผัวให้ได้
อืม เออที่รัก ช่วงเนี้ยพี่คุณทำตัวแปลกๆไปไหมอ่ะ
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ผมเห็นเขาเอาชุดคุณไปใส่อ่ะแถมเขามาเรียกผมว่าที่รัก แถมไม่พอเขายังมาบอกรักผมอีกอ่ะ
พี่เขาแค่แกล้งคุณเองเหรอมั้ง
เหรอ คงงั้นมั้ง
คุณน่ะคิดมากปะนอนได้แล้ว
จ้ะจ้ะ
พี่อะรักโอมและโอมอะก็ต้องรักพี่ และก็ต้องมีพี่คนเดียวเท่านั้น
พี่มาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ผมเป็นผัวครีมนะพี่ ผมเป็นน้องเขยพี่นะ
แล้วไงอะ รักพี่เพิ่มอีกคนหนึ่งสิ
พอพอพอผมไม่อยากพูดกับพี่แล้ว